นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับเพื่อนๆแอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elasticshop นะครับตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงจุดสมบัติตอนนี้มีอยู่ที่ เอาแค่เปิดตอนนี้นะครับ จุดสมบัติตอนนี้ที่เปิดอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดเราเล่นไปเนี่ยจะถึง แค่อูโตตอนนี้มีรู้ไหนแค่อูโตนะมากกว่านี้คือหมียังเล่นไม่ถึงยังบอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมาทำเป็นเวอร์ชัน2อันนี้เวอร์ชันแรกก่อนเวอร์ชันแรกก่อนแล้วกันนะครับ โดยที่เราจะต้องเตรียมพลั่วเพื่อนๆเห็นพลั่วซ้ายล่างบ้า16เนี่ย เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกก่อนครับว่าพลั่วหาจากไหนนะครับเพื่อนๆกดคำว่าป้อมก่อนเลยตรงขวาล่างนะครับเสร็จแล้วกดคำว่าจวนเจ้าเมืองเสร็จแล้วส่งนะครับ โดยที่อันนี้สายฟรีนะเนี่ยเราสามารถส่งไปหาพลั่วได้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมส่งนะส่งให้หมดแล้วก็พยายาม refresh 2ครั้งพยายามสะสมพลั่วไว้เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีจุด ขุดสมบัติที่ดีๆเดี๋ยวหมีจะมาลงเพิ่มอีกนะครับ ต่อไปการหาพลั่วอีกแบบนึงก็คือการเติมเงินนะครับสุดคุ้มนี่เลย99 บาทนะจะได้พลั่วอยู่ประมาณ5อันนี้หมีเติมมานะเพราะว่าหมีจะมาทำคอนเทนต์ไง ตอนแรกพลั่วหมีไม่พอนะครับ ต่อไปก็คือการทำ quest นะสำหรับขุดพลั่วเนี่ยวันที่5เนี่ยครับเห็นป่ะอันนี้หมีลองไปขุดทีนึงปรากฏว่าได้นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถขุดตรงนี้แล้วก็จะได้ขุดสมบัติดินแดน15 ครั้งนะครับ ตรงนี้คนติดเยอะนะคนนี้คนติดเยอะ ก่อนจะขุดเดี๋ยวขอพูดถึงให้เครดิตคุณเจมส์ก่อนเลยนะคุณบรรณสอนนะคุณเจมส์เอามาลงไว้นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณมากนะจริงๆคือคุณเจมส์กับหมีนี่เล่นเกมเจอกันแทบทุกเกมเลยนะตั้งแต่ Evo Soul แล้วคุณเจมส์ก็จะทำไกด์เวลาแกไปลงเกมไหนแกก็จะลงข้อมูลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดเลยดีกว่านะครับสำหรับการขุดนะทั้งหมด16เขตนะครับเอาเรามาเริ่มที่ฉางอันก่อนเลยดีกว่าฉางอันนี้อยู่ตรงหมีแล้วแต่ว่าอันนี้หมีขุดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดก่อนของรางวัลมีอะไรบ้างใช่ป่ะอันนี้คนถามเยอะนะ ของรางวัลจะมีเป็นในส่วนการอัพพลังต่อสู้ทั้งนั้นเลยแต่ถ้าเพื่อนๆโชคดีจะได้ทองหรือตำลึงเนี่ยตั้งแต่666แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะใบเปิดขุนพลน่ะเขาเรียกว่าอะไรตาพยัคฆ์สำหรับคนดองกวนอูก็ควรมาทำด้วยครับดองแล้ว300 400 500เลยละกันถ้าเกิดโชคดีสุดจะได้ตำลึงอยู่ที่ 1,888 ถึง 2,555 เห็นคนได้มากสุดกว่านี้นะถ้ามีคนได้มากกว่านี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้แล้วมันจะได้เป็นพวกหินเอาไว้อัปเกรดตัวละครเราอะเอาเป็นว่าขุดไปมีแต่เรื่องที่ดีครับเพื่อนๆควรมาทำนะสำคัญมากมาย โอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีขออนุญาตเริ่มเดี๋ยวมีบอกก่อนวิธีดูดินแดนนะเพื่อนๆดูซ้ายล่างก่อนคำว่าลูกตาเห็นไหม ให้เพื่อนๆกดไปที่เมืองก่อนเลยแล้วคำว่าพั่วลั่วหยางเห็นตรงขวาไหมครับเห็นไหมมันก็จะมีบอกเราเห็นไหมสร้างตังเนี่ยมันจะมีใบนายท่านสามารถไปยังเขตพั่วลั่วหยางต้องได้เบาะแสแน่นอนเห็นไหมถ้าเกิดตรงไหนเราขุดแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นว่าเราขุดแล้วครับ แต่นี่ส่วนใหญ่หมียังไม่ได้ขุดเลยนะนี่เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดดูได้เลยเห็นไหมถ้ามันมีบอกใบแปลว่าเรายังไม่ขุดครับประมาณนี้นะ ต่อไปก็คือการขุดเลยนะเดี๋ยวหมีขอรีบพูดเลยนะเพราะว่ามันทั้งหมด16เขตนะครับจุดแรกคือฉางอันตรงหมีเลยอันนี้เพื่อนๆเรียบร้อยนะต่อไปก็คือเขตด่านฮันกูนะ เขตด่านฮันกูนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดทีละส่วนทีละส่วนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็บางคนก็ยังไม่ได้เข้าบอร์ดก็มีเยอะมากนะครับก็ข้อมูลตรงนี้อาจจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะครับต่อไปด่านฮันกูนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตรีบไปเลยดีกว่า มันจะอยู่ที่ฮกหงนะเดี๋ยวขออนุญาตพาเดินไปเพราะมันเยอะมากตรงนี้ครับเจอเรียบร้อยแล้วฮกหงจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆหยิบจอบขึ้นมาเอ้ยอันนี้มีเคยขุดแล้วมั้งเนี่ยเขาบอกว่ามีกล่องด้วยใช่บอกว่าไม่รู้ว่าเอาขุดเลยละกัน ยังไม่ได้ขุดครับเห็นป่ะมันจะเป็นอันนี้ได้แค่50เองอะแปลว่าหมีดวงเกลือนะ อันนี้จบไปในส่วนเมืองที่2นะครับเขตฮกหงนะฮกหนงฮกหนงโอ้ยชื่อกูยอมเลย ต่อไปนะครับก็คือลั่วหยางนะครับอันที่3นะลั่วหยางไปเลยลั่วหยาง let's go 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 มันจะอยู่ข้างเมืองลั่วหยางเลยครับตรงเมืองตรงนี้นะเห็นไหมนี่ตรงนี้เลยครับ ไม่ใช่เอ้ยตรงนี้หมีเคยขุดแล้วนะถ้าหมีจำไม่ผิดอะ นี่ตรงนี้นะครับนี่คือจุดที่3นะครับจุดที่3คือลั่วหยางนะครับเพื่อนๆขุดเลยละกัน เอ้ยยังไม่ขุดถ้าเกิดเป็นกล่องอย่าแปลว่ายังไม่ขุดนี่โอ้โหเยี่ยมมากครับนอกจากที่เราจะได้เป็นพวกตำลึงนะเห็นปะมันยังสุ่มไอ้นี่โอ้โหกระทิงไม่ใช่เพื่อนโอ้กระทิงมาทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมีจะเอากระทิงไปใส่เตียวเลี้ยวดีกว่าวะน่าจะ work ต่ออันนี้จบไปในส่วนลั่วหยางนะครับต่อไปคือเขตซังตังนะเขตซังตังยอมชื่อภาษาจีนจริงๆเลย เขตซังตังอยู่ที่นี่แหละครับจะจบแมตช์แรกแล้วไปเลยพวกเรา นี่ครับลงมาตรงนี้เลยนี่มันจะอยู่ห้องตำราตรงนี้ครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเอาเสียมมาด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีเสียมจะขุดไม่ได้นะเราจะไม่ได้รางวัลพิเศษโอ้โหนี่แหละตาพยัคฆ์2โอ้โหเราเปิดกวนอูเลยนะอย่างนี้เสร็จเลยเสร็จหมีเลยอย่างนี้ต่อไปคือ เขตหานตาลนะครับต่อไปคือเขตหานตาลนะครับ ถ้าหมีพูดชื่อผิดขออภัยนะโอ้โหชื่อมัน <laughs> ชื่อมันตกกระจายเหมือนกันนะบางที ต่อไปเขตหานตาลนะครับหานตาลไปเลยละกันโอเคลุยโลดเพื่อนๆเขตหานตาลจะอยู่ตรงร้านค้านะครับโอ้ตรงนี้หมีมาซื้อของบ่อยนี่ตรงนี้เลยครับโอ้ใครมันจะรู้ไหมต้องขุดตรงข้างหน้าวะเนี่ย โอ้โห ขุดเลยละกันเนี่ยแหละครับผ่านตานี่เห็นไหมได้กล่องในตำนานว้าวสุดยอดเลยตอนนี้ได้ตำลึงอยู่ที่666เลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมาขุดครับรับประกันต่อไปเป็นเขตเฉิงติงนะเป็นเขตเฉิงติงนะครับ เขตเฉิงติงนะ ไล่16เมืองเลยเนี่ยแหละ เฉิงติงจะอยู่ที่กำแพงข้างบนครับถ้ามีจำไม่ผิดนะนี่กำแพงโห ถามจริงอยู่ตรงนี้ใครจะตรัสรู้ได้ใช่ไหมวะเนี่ยจุดมันอยู่ตรงประมาณนี้ข้างๆกับใกล้ๆกันไหมก็น่าจะได้ป่ะ ใช่ไหมโอ้ยอันนี้ใช่แล้วแหละเนี่ยต้องตรงนี้ครับอันนี้ขออภัยต้องมาตรงจุดหมีนะเดินมาซ้ายนิดนึงถ้าขุดไม่ตรงจุดไม่ได้เห็นป่ะเนี่ยได้หินกั่น300โคตรเยอะเลยนะโอ้โห ต่อไปนะครับก็คือจุดชงซานนะจุดทรงซานนะครับจุดทรงซาน อุ้ยกดผิดครับกำลังตื่นเต้นกับของอยู่ไปครับจงซานไปลุย let's go จงซานจะอยู่ตรงนี้เลยครับนี่ตรงแม่น้ำเลยนะนี่ เพื่อนๆดูจุดให้ของหมีให้ดีแล้วค่อยกดนะ จุดอีกทีดิ เนี่ยต้องเป็นกล่องนี้นะแสดงว่าจุดมันต้องแบบตรงเลยอ่ะเนี่ยเพื่อนๆต้องยืนตรงแบบหมีเลยห้ามพลาดเลยนะถ้าพลาดไปจะได้กล่องธรรมดานะครับวันนี้หมีได้ทดลองเรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือเขตจิงเชิงนะเขตจิงเชิงนะครับไปพวกกูจะพอไหมเนี่ย ขุดฟรีไปเยอะเลยเขตจิงเชิงจะอยู่ตรงห้องตำราข้างบนตรงนี้นะครับโอ้โหมันอยู่ในรู เนี่ยใช่แต่ตะเกียบไม่ใช่นะโอ้โหเศร้าเลยนะไม่เป็นไรครับต่อไปมีเขตจิงเชิงนะต่อไปก็คือเขตปังเป็กนะครับเขตปังเป็กนะ ปังเป็กนะไม่ใช่ปอยเปตนะอยู่ข้างๆกันแต่ไม่ใช่นะคนละเรื่องแล้วนะอ๋อมันจะอยู่ข้างๆร้านค้านะครับอยู่ข้างๆร้านค้านี่ไงเจอแล้วข้างๆร้านค้าอยู่ตรงข้างบน ลองตรงนี้ดู สงสัยหมีขุดไปแล้วแน่เลยว่ะมึงจุดหมีก็จำไม่ได้นะมึงจุดหมีก็ขุดไปแล้วอ่ะเพื่อนๆก็ลองมาขุดดูแล้วกันนะครับต่อไปก็คือเขตลำพีนะเขตลำพีนะครับลำพีนะลำลูกกาเปล่าไม่รู้นะ ลำพีมาจุดนี้ต่อครับไปเลย let's go เฮียเสี้ยหมีไม่พอแน่เลยว่ะไปขุดเฟลไปเยอะมันอยู่ตรงต้นไม้นะครับอยู่ตรงต้นไม้นะมันจะเป็นแหลมราชบังเลยอยู่ตรงนี้ครับ นี่แต่หมีจำได้ว่าหมีขุดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับขุดให้เพื่อนๆดูเนี่ยเพื่อนๆต้องอยู่จุดนี้เลยนะคือต้องเป๊ะเลยนะครับไม่ได้นะ มันอยู่ตรงต้นไม้อะเดี๋ยวเขาตรงนี้ครับขุดเลยละกัน คือโอ้โห 6,000 เลยเหรอเนี่ยพระเจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จ <laughs> ต่อไปเป็นเขตปักไห่แล้วนะครับปักไห่นะปักไห่บ้านใคร บอกกันด้วยปักไห่ปักไห่เร็ว ปักไห่จะอยู่ ข้างๆหมู่บ้านนะทางตะวันออกเนี่ยถ้าหมีจำไม่ผิดนะ มันมีเคยมาขุดแล้วถ้าหมีจำไม่ผิด <laughs> เนี่ยมันเป็นตรงมินิเกมปลาเนี่ยตรงนี้เหมือนเคยลองขุดแล้ว อีกนิดนึงโอ้โหเอาล่ะมีเอาตรงนี้แหละช่างแม่งแล้วเข้าไม่ได้ก็กดขุดแม่งเลยละกันได้เห็นไหมอันนี้สมบัติเนี่ยถูก โอ้โห ตำลึง666ทำไมหมีไม่ได้ 1888 กับเขาบ้าง ต่อไปเป็นเขตล่าหยางแล้วนะครับใกล้จบแล้วนะครับโอ้เขตล่าหยางนะครับล่าหยาล่าหยา ล่าหยาล่าหยากูยอมชื่อจีน เมืองจีนจริงๆเลยนะ เขตล่าหยาจะอยู่ที่ชาวนาตรงนี้เลยครับให้เพื่อนๆเดินมันอยู่ตรงข้างต้นไม้เลยนะเดี๋ยวมีขอโฟกัสจุดก่อน อ๋ออยู่นี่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 นี่ ใช่ไหมดูมุมให้ดีก่อน เนี่ยแหละครับถูก100 ล้านเปอร์เซ็นต์ขุดเลยละกัน แต่ว่าแปลว่าหมีขุดแล้วนะเนี่ยตรงนี้แหละชัวร์เลยตรงจุดของหมีที่หมียืนเนี่ยชัวร์เลยครับ ต่อไปเป็นเขตซีจิ๋วแล้วนะครับต่อไปเป็นเขตซีจิ๋วแล้วนะแป๊บนึงนะครับซีจิ๋วซีจิ๋วแล้วพับ ซีจิ๋วจะอยู่ร้านข้างๆร้านค้าเลยนะข้างๆร้านค้านะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้นี่ ตรงต้นไม้2ต้นถูกครับตรงนี้แต่ว่าหมีไม่มีที่ขุดแล้วนะที่ขุดหมดแล้วเดี๋ยวขอดูป้อมแป๊บนึงว่าทำไอ้นี่เสร็จหรือยัง ยังขุดไม่เสร็จเลยนะ อีก11นาทีไม่ทันละกันเอาเป็นว่าหมีบอกจุดตรงนี้แล้วกันเผื่อเพื่อนๆก็อย่าลืมมาขุดด้วยนะครับเป็นของรางวัลฟรีนะบางทีเพื่อนๆอาจจะโชคดีได้ตำลึงแปดหนึ่งตำลึงถึง 2,500 ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เปิดขุนพล <laughs> เหมือนจะดีใช่ไหมเปิดขุนพล10ทีหมดแล้วอะไรกันเนี่ย ต่อไปก็ไปส่วนในเขต ซีจิ๋วสุดท้ายแล้วนะครับเสี่ยวพ่ายนะเสี่ยวพ่ายนะเสี่ยวพ่าย ต่อไปเป็นในส่วนเสี่ยวพ่ายนะครับเสี่ยวพ่ายจะอยู่ข้างๆหมู่บ้านตรงนี้เลยครับนี่โอ้โหตรงนี้เลยครับนี่ตรงนี้เลยนะครับต่อไปเป็นในส่วน เขตเชียวจวินนะครับเฉียวจวินนะโอ้โหยอมชื่อจริงๆเลย เฉียวจวินจะอยู่แค่ตรงนี้ครับมันจะเป็นเกาะไอ้นี่ไอ้ทางเล่นน้ำไอ้นี่มันมีเพชรตรงนี้ขอสักหน่อยไหม นี่ครับตรงนี้เลยครับนี่ตรงนี้ เนี่ยแหละตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละครับชัวร์เลยนี่แต่หมีไม่มีนะ ก็จบไปในส่วนเขตเฉียวจะวินเสียวจังเลยก็แย่แล้วเอาต่อไปตอนนี้หมียังเปิดแมปไม่ถึงฮูโตนะไม่มีเวลากดเล่นนะเดี๋ยวมีขออนุญาตลงรูปฮูโตแล้วกันครับขอยืมคุณเจมส์หน่อยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 16 map ตอนนี้นะ อันนี้คือเวอร์ชัน1นะครับ เดี๋ยวจะมีเวอร์ชัน2 เดี๋ยวรอเปิดอีกสัก 10-20 map แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาทำเนาะ เพราะว่า map 2 map มาลงมันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้ตราพยัคฆ์กันสัก 20-30 อันไปเลย แล้วก็ขอให้ทุกคนได้ตำลึง 2,555 กันทุกคนนะครับตำรา skill อะไรก็ว่าไป เผื่อคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วถ้าอยากให้หมีทำไกด์เหนือเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วเจอกันนะครับใครบอกอะไรก็หมีก็ทำให้หมดแล้วเนาะ ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะนี่คือราคาในมือถือนะครับ ก็จะมีตั้ง69 แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี 40 บาทด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับ มันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับ คือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมด และถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด 6 คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ 6 ใช่ไหมครับ 1,000 บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน 1,000 บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ 6 แทนคุณเอกเคแซนะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด 7 เกม และอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ